สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้เป็นปัญหาที่คิดว่าหลายๆคนเองก็เคยเจอในยุคนี้เทคโนโลยีเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากใช่ไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการที่เราเนี่ยติดต่อตัวเองกับคนอื่นเนี่ยผ่านทางโลกของโซเชียลมีเดียซึ่งมันมีหลายแพลตฟอร์มมากเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง IG Facebook Twitter TikTok แล้วก็อื่นๆอะไรอีกมากมายนะคะ ซึ่งหลายๆคนเองเนี่ยเมื่อใช้โซเชียลมีเดียในหลายๆแพลตฟอร์มเองเนี่ยก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งค่ะ คือความรู้สึกที่ว่ากลัวว่าตัวเองจะพลาดบางอย่างไป หรือเรียกว่า FOMO Fear of Missing Out นั่นเองค่ะ ซึ่งอาการนี้เนี่ยมีลักษณะอาการก็คือต้องพยายามเช็คมือถือ เช็คอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้รับรู้ว่าตอนนี้มีข้อความอะไรเข้ามาไหม มีข่าวอะไรอัปเดตบ้าง เทรนด์อะไรกำลังมานะคะ ซึ่งถามว่าการที่เราเนี่ยจะรู้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดไหม ไม่ผิดค่ะ เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ เพียงแต่อย่าทำให้อาการ FOMO หรือ Fear of Missing Out เนี่ยมันมาทำให้ตารางชีวิตเราพัง เพราะหลายๆคนที่หมอเจอมาเอง รวมถึงตัวหมอเองด้วย ถ้าไม่ระมัดระวังตัวเองเนี่ยก็จะเผลอตัวเองนั่งถ่ายมือถือไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะดูว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉันอยากจะมีส่วนร่วม ฉันไม่อยากตกขบวน ฉันอยากจะพูดคุยกับคนอื่น แล้วก็อินเทรนด์ไปตามเขานะคะ ซึ่งอย่างเด็กที่เตรียมตัวสอบเนี่ย การใช้มือถือเนี่ยก็สำคัญมากๆเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่กำลังจะ entrance หรือ admission เข้าไปนั่นเองค่ะ ปัญหาที่เจอได้บ่อยเนี่ยก็คือปัญหาการที่เอาโทรศัพท์เนี่ยวางไว้ข้างๆ กองหนังสือกองโตที่เราต้องอ่านนะคะ แล้วเราก็เปิด notification ทิ้งเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้สมาธิในการอ่านของเราไม่ดี พอเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเสียงดังติ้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 งขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องรีบไปเช็คทันที เพราะเรากลัวว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ตอบเพื่อนทันที เพื่อนจะโกรธหรือเปล่า หรือเพื่อนกำลังจะส่งข้อสอบเก่ามาให้ ส่งแนวคำตอบ ส่งอื่นๆ ส่งอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนมาให้ หรือเป็นเรื่องเมาท์มอยที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้และเข้าร่วมตลอดเวลานะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยที่จะช่วยลดอาการ FOMO เพื่อไม่ให้รบกวนการใช้ชีวิตอย่างเช่นในกรณีของเด็กที่เตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเอามือถือให้ออกห่างจากตัวในเวลาที่อ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ปิดโนติปิดทุกอย่างเอาไว้ แล้วเราก็กำหนดเวลาว่าเราจะอ่านหนังสือนานเท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะมาเปิดดูมือถือนะคะ ไม่ใช่แปลว่าให้เราตัดขาดออกจากโลกภายนอก เพราะจริงๆเนี่ยทางเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกัน อย่างเช่น การที่เราจะดูเทรนด์ข้อสอบที่กำลังจะมา หรือว่าการติวหรือว่าสิ่งต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ข้อมูลประโยชน์ต่างๆที่เราถ้ารู้ไว้มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา ถ้าเกิดว่าเราติดมือถือมากเนี่ยจนเราไม่สามารถที่จะลดละเลิกได้จริงๆเนี่ยหมอแนะนำว่าการพบจิตแพทย์นักจิตวิทยาก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะช่วยได้นะคะ เพราะบางทีเนี่ยการที่เราติดมือถือเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยป่วยเป็นโรคบางอย่าง เช่นโรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า ซึ่งอาการของโรคเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องใช้มือถือตลอดเวลา อย่างเช่นในกรณีโรคซึมเศร้าเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเหงาโดดเดี่ยว อยากจะเชื่อมโยงกับคนอื่น แต่ไม่รู้จะไปเชื่อมโยงกับใครในชีวิตจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเข้าไปอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียหรือในกรณีวิตกกังวลเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเช็คกันบ่อยๆ เพราะกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะพลาดข่าวสารอย่างเช่นในช่วงนี้เนี่ยมีโรคระบาดหลายอย่างใช่ไหมคะ ก็อาจจะกลัวว่าตัวเองจะป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเช็คอัปเดตตลอดเวลาเลย เพื่อที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้ติดโรคค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยหมอขอมาเล่าให้ฟังเรื่องของ FOMO เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยมีประสบการณ์อยากแชร์ อยากเล่าหรือมีคำถามอะไร ก็สามารถเม้นมาได้ที่ใต้นี้เลยนะคะ หมอจะรีบเข้าไปตอบเลย ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยหมอขอลาไปก่อนเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย